สิบวันรู้เรื่องเป็น,ปนยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ PO คะ่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวคะ่ะอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าคะ่ะหนึ่งปีนะคะเป็นอาการเบียนหัวบ้านหมุนววบบ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนคะ่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตอนนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองประทับใจมากเลยคะ่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา่าในการเอาใช้ชีวิตประจาวันอยู่แล้วสาเหตุเรื่ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผิดพันเทอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็มสิบไปเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยถ้าใจมาะผิดพันอ่านี้ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่านท้่เป็นอาการเหมือนผมก็ให้กินเคอเลครับค่ะรับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงอ่าถ้ามีคะแนนให้ตัวเคอสักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะให้เต็มร้อยนะครับโอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆ สวัสดีค่ะชื่อแนทนะคะอายุ40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อกทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้จะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า KO ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ2กล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ1กล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นนะคะดีขึ้นตั้งแต่1กล่องแรกนะคะจะทานวันละสองแคปซูลค่ะเช้า1เย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัว,วเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากมากสุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยน,นะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ KO นะคะวันนี้นะคะมีเค้ลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะแนะนําตัวเองนิดหนึ่งค่ะชื่อพี่อะไรคะอ่าพี่ชื่อพี่แสงเพ็ญสีสูงนะคะค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ยเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์แต่ว่าทําทงานทํทาง,งานที่สมุทรปราการค่ะอ่าตอนนี้นะคะคุกก้อมมาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัส นะคะบางปูเนื่องจากคุณพี่ทํางานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะที่แสงเพชรมีอาการยังไงค่ะ,ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวค่ะแล้วก็ปวดหวูมันจะบูบ แล้วก็เวลาเราเดินนะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพลงค่ะจะจะมึนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะอืมค่ะก็คือมีอาการเลี้ยนหัววูบแล้วก็โค้งเพลงโค้งเพลงค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะรู้จักผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการเสิร์ชหาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะเสิร์ชหาเพราะว่าการในกกินยาบำรุงกินยาพวกนี้เราต้องเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้ให้ตรงแพ้แน่นอนก่อนว่า ผิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสู่และร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทย์เราขนาดไหนคะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6เดือนกว่าโโหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรนะคะ,คะแล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นฟูนะคะ<ช>แล้วเป็นยังไงมะคะหลังจากที่ทานไปแล้วค่ะเห็นผลตั้งแต่เม็ดที่เท่าไหร่คะตั้งแต่เม็ดเม็ดที่10ค่ะเม็ดที่10นะคะ หนึ่งกล่องมันมี30เมตรนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเยงแค่10เมตรก็คือทานวันละ1เมตรเท่านั้นใช่ค่ะสิบวันรู้เรื่องสิวันรู้เป็นยังไงม้างคะหลังทานผิตภัณันเคอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยเระตอยี้ยเออดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อนนี้องอาการดีขึ้นแล้วมีอาการแบบนีกี่ปีแล้วคะพี่ อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะหนึ่งปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนว้าบ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนคะ่ะแต่ทานผลิวพรรณตัวเคโอเนี้ยเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะอาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่องใช่<อ>เนาะใช่ค่ะเอ่อแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะในผลิวพรรณเคโอค่ะพี่แสงพิษประทับใจกับผลิวพรรณเคโอบ้างไหมแค่ไหนคะประทับใจมากเลยคะ่ะประทับใจมาก สามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจําวันอยู่แล้วหาเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ค่ะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผลพันเคอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็มสิบไปเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ค่ะนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจางนะคะก็ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ K o ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะไม่เพียงมาคอนเฟิร์มว่าทานจริงเห็นผลจริงวันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะคะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มาคอนเฟิร์มนะคะมายืนยันว่าสินค้า k O ดีจริงตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะคือทานจริงเห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะที่สายเพชรแกะเลยค่ะ พี่แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะนในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ30เ <30 S 2> ม็ด30เม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์ KO หนึ่งก,กล่องมี30เม็ดนะคะก็มันถุกใส่แขกแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดสีแดงเป็นเม็ดสีแดงแบบกินเม็ดสีแดบงบนะคะนี่นะคะ,ะ,คะเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสํานักง,งานใหญ่เลยนะคะมีถุงพลาสติกซีนอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะ่องสุดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะเดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่าย้วยค่ะทานง่ายนี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะนี่เพียงแค่นะคะบํารุงนะคะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะอาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้จเรียกว่าไม่เวียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทํางานได้นะคะแล้วช่วงที่ทํางานอยู่อะคะช่วงที่รอแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึงอ่าช่วงที่ยังไม่ได้ทานเคอนะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลำบากลำบากมากลำบากจริงจริงค่ะ ท,ท,ทุกวิถีเก้าที่เราทํางานของเราะจะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายอย่างการลุกการเดินม,มันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้ค่ะ เมื่อ,อไหรก็ได้ uh huh. แต่พอมาทาน KO uh huh. แล้วอาการมันดีขึ้น uh huh. มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจําวันของเราได้ค่ะ uh huh. อันนี้ทานจริงๆค่ะค่ะ uh huh. น,นี่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดนึงว่าใครที่มีอาการอย่างที่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน KO ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ ช่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นและมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้าเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆน้อยในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องชาแนลนะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากที่รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนาตัวเองนิดหนึ่งค่ะชื่อคุณอะไรคะผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุชครับค่ะอายุเท่าไหร่คะ78ปีครับเป็นคนจังหวัดอะไรคะจังหวัดสุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่รุณพ่มาลูกสาวอ๋อค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวเคโอค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะโอตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดไปหาหมอมาสามสามคืนหลังจากนั้นก็มาอยุ่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ ปกติก็คืออาการเบียนหัวบ้านหมูที่หายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะมีสามแผงส่มหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะคุณพ่อประทับใจมากอยาก็จะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะประทับใจมากเีทันอ่าเนี่ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่าน่เป็นอาการเหมือนผมก็ให้กินเคอนะครับ รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายเข็งไรงคุณพ่อมีโรคประจําตัวไหมคะเป็นโรคความดันครับโรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานสิตภพัณฑ์ KO โไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะไม่มีไม่มีทานได้ปลอด<า>ภัยนะค<ด>ุณพ,พ่อนะอค่ะคุณพ่อมั่นใจว่า อายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะทานได้เลยครับทานได้เลยใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะให้เต็มร้อยเนียครับโอ้โหมี10ให้ร้อยนะคะสุดอยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสําหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะ,ะทานผลิตภัณฑ์ KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อตั้งแต่ สิบเมตรประมาณสิบเมตรก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้ท่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้วไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัวอืมค่ะเห็นบอกว่าล่าปกติทํางานได้ค่ะทํางานได้ปกตินะไม่ตามปกติอือประทับใจมากเลยใช่ไหมคะประทับใจมากครับอืมค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะกล้าบอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเคโอนี่มีคุณภาพพิเศษจริงครับกินแล้วก็ ดีมากครับอืมดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยคะ่ะนี่ค่ะก็เป็น KO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดแดงครับเม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานเลยค่ะ นี่นะคะวัย78ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทานเคโอไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะหายเลยครับตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติต้อวางอาการปเป็นปกติแลวครับทํางานได้ค่ะมั่นใจในสินค้ามากมากเลยใช่ไหมคะครับ นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสําหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเบียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะสวัสดีค่ะชื่อแน็กนะคะอายุ40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทํางานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อปทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลาตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวู้บอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะคะ่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนําให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า KO ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ2อง่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ1กล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้นนะคะ่ะดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะจะทานวันละสองแคปซูลค่ะเชา้า1เย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยน,นะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับศูนย์จำหน่าย KO คุณอุ้มนะคะวันนี้ จากคลิปข้างต้นคือลูกค้าทานแล้วเห็นผลรับชัดเจนวันนี้อุ้มจะมาบอกเกี่ยวกับสรรพคุณ KO นะคะ KO เป็นสารสกัดส,สมุนไพรธรรมชาติปลอดภย100ัยร้อเเซมีออยอข้างข้างหลังกล่องนะคะแล้วก็มีฮาลานลูกค้าที่เป็นอิสลามสามารถทาน KO ได้นะคะ1กล่องจะบรรจุ30แคปซูลอ่าวันนี้นะคะอุ้มก็จะมารีวิววิธีการทาน KO ให้ลูกค้าดูด้วยนะคะก็คือ1กล่อง จะมี30เมตร1แผ่นจะมี10เม็ดรับประทานเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดหลังอาหารนะคะก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูเลยเนาะแล้วก็ทานให้ลูกค้าดูด้วยนะคะเม็ดจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะเป็นแบบแคปซูลเดี๋ยวอุ้มจะทานให้ลูกค้าดูเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าทานง่ายมากเลย KO เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อเปอร์ซนสรรพคุณช่วยในเรื่องอคนที่มีปัญหาบ้านหมุนคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเส้นเลือดปวดหัวเวียนหัววูบบ่อยอุ้มแนะนำเลยให้ทานผลิตภัณฑ์ KO อาจจะช่วยในเรื่องลดปัญหาเหล่านี้ได้ดีมากเลยนะคะสนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย0922765573จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำปรึกษาวิธีการทานให้เห็นผลก่อนที่โปรโมชั่นจะปรับราคานะคะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ